สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Trip Ka Teach นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปสร้างอินโทรนะคะ น่ารักน่ารักง่ายๆนะคะ ด้วยแอป VLLO ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการสร้างว่าการสร้างอินโทรนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปของเราเลยค่ะ จากนั้นกดสร้างวิดีโอนะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกภาพพื้นหลังนะคะที่ VLLO Stock นะคะ จากนั้นเราเลือกพื้นหลังเสร็จแล้ว ให้เราตั้งชื่อไฟล์นะคะ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราเป็นในที่นี้ล่ะของไซเคยสร้างมาแล้วเนาะ ก็ตั้งเป็น intro 3 นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยสร้างก็ตั้งเป็น intro 1 ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะพอเราได้พื้นหลังมาแล้ว ให้เรา ปรับความเขาเรียกอะไร ความยาวของคลิปให้เหมาะสมนะคะใครต้องการยาวเท่าไหร่ แต่แนะนำว่าอินโทรไม่ต้องยาวมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการขึ้นต้นคลิปเนาะ จากนั้นนะคะให้เราไปเลือกโลโก้ของเราที่เราเตรียมไว้นะคะ ครั้งนี้ไซจะใช้เป็นไฟล์ GIF นะคะ ดูดุกดิกดุกดิกน่ารักเลือกตามที่เราชอบได้เลย ถ้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนใจใหม่ได้นะคะเลือกใหม่ จากนั้น ไม่ชอบนะคะ ก็ไปเลือกอีกรูปนึง รูปน่ารักน่ารัก อันนี้แบบเข้ากับตัวจริงดีแบบกลมๆ แก้มใหญ่ๆนะคะกำลังกินขนมแล้วก็ ดูเล่น iPad ไปเนาะ ปึ๊บพอได้แล้วเราก็ลากให้จนสุดคลิปนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่ การเข้าออกของวิดีโอนะคะ เลือกให้จางลงเพื่อที่จะแบบเป็นความละมุนของคลิปนะคะ เราก็ลองเล่นดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าการเฟดตัวออกของตัวโลโก้ของเรานั้นใช้ได้หรือเปล่าเนาะ แล้วเราก็ขยับให้มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ จากนั้นนะคะพอเราได้ความเหมาะสมแล้วเราก็จะมาเพิ่มฟอนต์นะคะ ก็คือชื่อช่องของเรานั่นเองก็คือ เลือกฟอนต์น่ารักน่ารักมา ให้เหมาะสมกับคลิปของเราได้เลยMy Walk นะคะ ชื่อฟอนต์ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาแก้ไขข้อความนะคะแก้ไขข้อความ คราวนี้ก็เลือกฟอนต์ตามที่เราชอบได้เลย ฟอนต์จากที่เราโหลดมานะคะ พอได้แล้วสังเกตดูว่าสีมันจะกลมกลืนกับพื้นหลังเนาะ ก็เลยเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เลือกสีให้เหมาะสม แล้วก็ให้ตัดกับพื้นหลังมันก็จะสวยทำให้ข้อความของเรานั้นดูเด่นขึ้นนะคะ จากนั้นก็ขยับให้มันได้สัดส่วนพอดีเนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะ เราต้องติ๊กลูกศรเพื่อจะเช็คว่า เหมือนประมาณว่าติ๊กลูกศรเพื่อควบคุมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของตัวอักษรนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเราได้ตัวอักษรที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะไปปรับในส่วนของเงานะคะ ให้มุมองศามันได้สัดส่วนที่สวยงามนะคะ ตรงขอบเราก็สามารถเพิ่มความหนาบางได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะขยับให้ตัวฟอนต์นั้นขึ้นมาพอดีกับตัวโลโก้ที่ขึ้นมาแสดงบนหน้าจอของเรานะคะ โอเค สังเกตดูนะคะ เวลาที่ออกนะคะ เฟดลงนั้น เราจะต้องให้อยู่ที่ประมาณ 1 วินาทีให้เท่าๆกันนะคะ ภาพทั้งหมดเขาก็จะเฟดลงพร้อมกันเนาะ จากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ เสียงนะคะ เลือกแบบถ้าเป็นรูปการ์ตูนก็ เลือกเสียงให้เหมาะสมเลือกเสียงให้น่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้ก็ทำการเลือกเสียงอยู่นะคะ จากนั้นพอเราได้เสียงที่ชอบแล้วนะคะ เราก็มาปรับเสียงเข้ากับเสียงออกให้มีความ slope ลงนะคะมันจะได้ไม่น่ารำคาญเกินไปเนาะแล้วก็ดูความเหมาะสมความพอดีของคลิปเสียงให้เหมาะกับ ภาพอินโทรของเรานะคะ จากนั้นเราก็ลองเล่นค่ะ ลองเช็คก่อน พอเราได้ พื้นหลังโลโก้แล้วก็อินโทรแล้วนะคะ เราก็จะไปแทรกแท็กนะคะ ก็จะแทรกเป็น IG Facebook แล้วก็ เพจ Facebook นะคะ แล้วก็เป็น YouTube ของเรานั่นเอง หรือคนอื่นอยากเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้นะคะ ก็เป็นการสาธิตให้ดูคร่าวๆค่ะ ส่วน ตัวผู้ชมเองอยากเพิ่มตรงไหนชอบตรงไหนเพิ่มเติมตรงไหนสามารถ ทำเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะคะ พอมีอันที่2นะคะ เราก็จะเอามา แทรก Facebook นะคะ เราก็จะเอามาเทียบกับตัวแรกที่เราได้ขนาดที่พอเหมาะให้ได้ขนาดที่เท่าๆกันนะคะ ทำอย่างนี้จนครบนะคะ เหมือนกันค่ะ พอเราแทรกแท็กนะคะ เราก็ต้อง เขาเรียกไงให้เฟดออกใน เวลาที่เท่าๆกันนะคะ ภาพของเราก็จะ smooth สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็ลองเล่นเพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะ render ออกไป หนึ่งรอบไม่พอ เช็ค2รอบเพื่อความชัวร์ โอเค เรียบร้อย